ทีนี้เราไปที่ทางด้านประเด็นร้อนของวันนี้วันที่ 13 มกราคม วันนี้ไม่ใช่วันหยุดราชการนะครับ
เมษายนครับ
วันนี้ไม่ใช่วันหยุดราชการนะครับ
ไม่ใช่วันหยุดครับเฉพาะปีนี้ครับเฉพาะปีนี้
นะฮะ ปกติแล้วต้องเป็นวันหยุด 13 14 15 นะครับ
ใช่ 13 14 15
แต่ว่าปีนี้คือเขาถือว่าเป็นเหตุการณ์ปกติทำงาน ตอนนี้ข้าราชการทำงานเป็นปกตินะครับ
ใช่ครับ
ในช่วงของโควิดระบาดนี้ครับก็ทำให้เศรษฐกิจนี้ซบเซาโดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวนะฮะขึ้นชื่อที่สกลนครนี่ก็
อือฮึ ครับ
คือเต่างอยครับ
โอ้โฮ
ตอนนี้เต่างอยตอนนี้เต่าหงอยแล้วครับเป็นเต่าป่วย
เป็นหงอยไปแล้วนะครับ
เป็นเต่าป่วยไปเลยนะครับเราไปดูกันมันหงอยขนาดไหนนะฮะเต่านี้ครับผม
ครับ
กับคุณชลชิตครับ
ครับไปดูข่าวนี้กับทางไทยรัฐออนไลน์นะครับเขาบอกว่าโควิด -19 นะครับทำเศรษฐกิจสกลทรุด พญาเต่างอยยังรอการกลับมาของนักท่องเที่ยว นะ พญาเต่างอยก็รออยู่นะครับขอให้โควิดหายไปก็คงจะตรึมกันอีกนะครับ พญาเต่างอยนะครับจังหวัดสกลนครนะครับจากที่เคยมีนักท่องเที่ยวทั้งไทยและเทศเดินทางมากราบสักการะไม่ขาดสายนะครับแต่ปัจจุบันนะครับโควิด -19 นี่แหละนะครับทำให้ต้องสั่งปิดอย่างไม่มีกำหนดนะครับรอนักท่องเที่ยวกลับมาเมื่อสถานการณ์ดีขึ้นนะครับโดยในวันนี้นะครับ13 เมษายน 2563 นะครับถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทยนะครับหรือว่าเป็นวันสงกรานต์ที่สวนสาธารณะอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครนะครับริมลำน้ำพุงนะครับซึ่งเป็นสถานที่ ตั้งของพญาเต่างอยอันศักดิ์สิทธิ์นะครับในอดีตจะคลาคล่ำไปด้วยผู้คนที่เดินทางมาจากทั่วสารทิศนะครับเพื่อกราบไหว้บูชาเจ้าปู่พญาเต่างอยอันศักดิ์สิทธิ์นะครับทำให้เศรษฐกิจสะพัดทีเดียวนะครับร้านค้าก็จำหน่ายวัตถุมงคลนะครับดอกไม้ธูปเทียนร้านอาหารนะครับขายดีเป็นเทน้ำเทท่าทีเดียวนะครับ
อือฮึ
ยังไม่นับรวมถึงแผงสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยนะครับที่มีจำนวนมากถึง100แผงทีเดียวนะครับ ต่างก็ถูกพิษจากการระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 นะครับหรือว่าโควิด -19 เล่นงานนะครับ เพราะเป็นหนึ่งในจำนวนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ทางจังหวัดนครสั่งให้ปิดนะครับเพราะเป็นสถานที่ เชื้อโรคแพร่กระจายได้ง่ายนะครับ เนื่องจากมีคนหมู่มากนะครับรวมกันที่นี่นะครับจึงไม่แน่ว่าใครจะมีเชื้อบ้างนะครับเพราะว่าถ้ารวมกันนะครับโอกาสเสี่ยงก็มีเยอะทีเดียวนะครับ ดังนั้นนะครับทางคณะกรรมการพญาเต่างอยนะครับจึงได้ปิดตัวลงอย่างไม่มีกำหนดนะครับตามมาตรการของสังคมเพื่อความปลอดภัยของทุกฝ่ายนะครับแต่ก็ได้จัดเวรยาม ไว้เฝ้าทั้งกลางวันกลางคืนนะครับในระหว่างที่ปิดให้มีการสักการะนี่แหละนะครับก็ถือโอกาสช่วงนี้นะครับทำการปรับปรุงตลิ่งนะครับโดยเอาหินก้อนมาเรียงไว้นะครับเพื่อกันตลิ่งถูกน้ำกัดเซาะนะครับในขณะเดียวกันนะครับก็ได้เตรียมที่จะสร้างสะพานบุญนะครับเพื่อเชื่อมต่อระหว่างพญาเต่างอยนะครับไปยังวัดสิริมงคล สิริ มงคละนะครับมังคละ วัดสิริมังคละพระธาตุเต่างอยนะครับซึ่งก่อสร้างมาตั้งแต่ปี 2419 นะครับอายุก็กว่า100 ปีมาแล้วนะครับซึ่ง ระยะทางในการก่อสร้างนี้สะพานยาวประมาณ100 เมตรนะครับใช้งบประมาณ สร้างประมาณกว่า10 ล้านบาทนะครับและในวันนี้นะครับเมื่อปีที่แล้วนักร้องสาวเสียงพิณจินตลาภูลลาภนะครับก็ได้เดินทางมาร่วมบวงสรวงกับชาวอำเภอเต่างอยอีกด้วยนะครับ สำหรับพญาเต่างอยนะครับเป็นรูปปั้นเต่าขนาดใหญ่นะครับเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของอำเภอนะครับอยู่ในสวนสาธารณะและสวนสุขภาพอำเภอเต่างอยนะครับซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางของอำเภอนะครับโดยได้ก่อสร้างเมื่อวันที่ 14 มีนาคม 2555 นะครับและได้ทำการพิธีพุทธาภิเษกเมื่อวันที่ 5 เมษายน 2515 นะครับมีขนาดกว้าง 4 เมตร 59 เซนติเมตรนะครับยาว 7 เมตร 39 เซนติเมตรสูง 5 เมตร 9 เซนติเมตรนะครับภายในองค์พญาเต่างอยบรรจุสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับซึ่งควรค่าแก่การกราบไหว้บูชานะครับนอกจากนี้ยังได้แผ่บารมีไปยังทั่วประเทศนะครับทำให้เป็นที่รู้จักและผู้คนเดินทางมากราบไหว้กันอย่างไม่ขาดสายทีเดียวนะครับวันนี้นะครับแม้ว่าจะไม่มีคนมากราบไหว้ ศรัทธานะครับและติดตามในระเบียบข้อกฎหมายนะครับแต่ในใจของทุกคนยังระลึกถึงพญาเต่างอยนะครับเพราะว่าเป็นที่พึ่งทางใจ
อืม ครับ
วันนี้พญาเต่างอยจึงต้องรอสถานการณ์ให้ดีขึ้นนะครับแล้วเชื่อว่าคนก็จะกลับมาเหมือนเดิมครับ
อื้อฮือ ครับโอ้โฮ
นะ
คน
เงียบเลยนะ
ไปพึ่งพาเต่านะครับ
ครับ
ปกติแล้วเต่าต้องพึ่งพาคนต้องหาผักบุ้งให้นะครับแต่ว่าที่สกลนคร
อันนี้พญา ครับ
แต่ว่าสกลนครนี่คือคนไปพึ่งพาเต่านะครับคนที่เป็นมนุษย์ที่มีความพร้อมสมบูรณ์มากกว่านะครับแต่ว่าต้องไปพึ่งพาเต่า
ครับ
ก็คงจะเป็นการสะท้อนว่าเต่าคงมีความศักดิ์สิทธิ์จริงนะครับจึงจะเป็นที่พึ่งพาของมนุษย์ที่มีศักยภาพสูงกว่าได้นะครับผม
พึ่ง ครับ พึ่งพาทางใจได้นะครับ
แสดงว่าเต่ามีจิตใจที่เข้มแข็งกว่ามนุษย์เรานะฮะ
นี่คุณ ครับ
จนสามารถมนุษย์เราต้องไปพึ่งพานะครับอ่ะต้องชื่นชม
ก็เป็นไปได้ครับ
ต้องชื่นชมนะฮะที่เต่ามีวิวัฒนาการได้ไปได้ดีกว่าคนเรานะฮะ ไปที่ทางด้านนะฮะอันนี้ต้องพึ่งพาเต่าต้องพึ่งพาทางด้านอุบลสวิตครับถ้าเผื่อมีรถมีรานะครับเสียหายมานี่เต่าซ่อมแซมไม่ได้เลยนะครับผมยกเว้นช่างเต่าอยู่ที่บ้านขามใหญ่นี่ก็ทำสีได้อยู่ครับผมช่างเต่านะครับ ไปที่อุบลสวิต1997ถนนคลังอาวุธนะครับเพราะว่าเขาเองก็เป็นอู่ใหญ่นะอู่ใหญ่มากทีเดียวมีที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายมีห้องพักลูกค้า OR ห้องน้ำห้องท่าที่สะอาดสะอ้านนะครับลิฟต์ยกรถกว่า11ลิฟต์ทีมงานช่างก็มีการ upskill มีการพัฒนาทักษะฝีมืออย่างต่อเนื่องสามารถซ่อมได้ทุกอาการครับหนักเบาเราซ่อมได้เครื่องมือครบครันทันสมัยมีความพร้อมเทียบเท่ากับศูนย์บริการนะครับแต่ราคาย่อมเยาวกว่าถึง 30% ครับ นอกจากนั้นเขาก็ยังมีการให้บริการรับอัปเกรดรถของคุณนะครับเป็นการเพิ่มสมรรถนะและก็ความปลอดภัยให้แก่รถของคุณด้วยอะไหล่และก็อุปกรณ์ชั้นนำระดับโลกไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ ARB TGM Profender Profender นี่คือโชคนะครับ Profender น้ำมันเครื่องโททานแบตเตอรี่อเมรอนช่วงล่าง TRW ครับแล้วก็รวมไปถึงการให้บริการรับติดตั้งระบบแก๊สอย่างครบวงจรติดตั้งตรวจสภาพและก็ออกใบรับรองการติดตั้งโดยวิศวกรทั้งระบบ LPG และก็ CNG นะครับเป็นศูนย์บริการที่ได้รับมาตรฐานจากกรมการขนส่งทางบกอุบลสวิต1997หัวใจที่พร้อมให้บริการถนนคลังอาวุธทางไปโรงเรียนเตรียมอุดมพัฒนาการครับ
ครับ ลูกบอล Elite Fire นะครับเป็นลูกบอลดับเพลิงอัจฉริยะนะครับที่ผลิตโดยคนไทยนะครับเป็นลูกบอลที่ไม่ใหญ่มากใช้งานสะดวกสบายนะครับแค่โยนลูกบอล Elite Fire เข้าในกองเพลิงนะครับหรือว่าแขวนลูกบอล Elite Fire นะครับไว้ในจุดสุ่มเสี่ยงที่อาจจะเกิดเพลิงไหม้ เมื่อ Elite Fire นะครับเมื่อลูกบอล Elite Fire เจอความร้อนเขาจะระเบิดตัวเองออกมานะครับสารเคมีที่อยู่ข้างในก็จะระเบิดตู้มออกมาดับไฟอย่างง่ายดายนะครับคุณผู้ฟังท่านใดที่อยากได้ลูกบอล Elite Fire นะครับไปป้องกันอัคคีภัยที่บ้านที่สำนักงานของคุณนะครับเป็นยามป้องกันอัคคีภัยอย่างดีทีเดียวนะครับโทรศัพท์มาหาเรานะครับ090 370 1013 และก็081 790 8442 ครับ
สำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดก็แวะเวียนไปที่อุบลการแว่นนะครับไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ช่างก็จะไปเลือกเลนส์ที่เหมาะสมกับสายตาของเราตัวเราก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้าเราเป็นคนหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีสวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพสามารถที่จะเลือกได้ที่อุบลการแว่น สวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจครับตรงข้ามกับเทศบาลเก่าถนนเขื่อนธานีครับ
ครับ โครงการก่อสร้างทางลอดต่างระดับนะครับแยกดงอู่พึ่งและก็แยกวนารมนะครับฝากแจ้งถึงพี่น้องประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนในช่วง2แยกนี้นะครับใช้ความระมัดระวังกันสักนิดหนึ่งนะครับทางโครงการก็มีการปรับผิวจราจรนะครับเพื่อเตรียมที่จะขุดเจาะนะครับในช่วงต้นเดือนพฤษภานี้นะครับเมื่อการขุดเจาะนะครับก็จะปิดแยกนะครับทำให้การจราจรในช่วงแยกนั้นก็อาจจะมีการแออัดบ้างนะครับเพื่อเป็นการแก้ปัญหานะครับทางโครงการก็เลยทำแผนที่ทางเลี่ยงทางเบี่ยงนะครับให้คุณผู้ฟังเข้าไปศึกษานะครับว่ามาจากอำนาจเจริญจะไปยโสธรนี่เส้นทางใดสะดวกสบายนะครับหรือว่าเข้าตัวเมืองเส้นทางใดสะดวกสบายนะครับ แผนที่ก็จะปรากฏขึ้นมาทันทีนะครับเมื่อท่านไปถ่าย QR Code ที่ Facebook ของอาจารย์นพพรนะครับชัดเจนทีเดียวไปศึกษานะครับเพื่อเป็นการป้องกันการจราจรแออัดในช่วงที่มีการก่อสร้างนะครับก็คือช่วงต้นเดือนพฤษภาคมนี้นะครับโครงการนี้ใช้เวลาก่อสร้างประมาณ3ปีนะครับถ้าเสร็จแล้วจะเป็นโครงการก่อสร้างทางลอดต่างระดับที่สวยที่สุดในภาคอีสานครับ
ครับซึ่งวันนี้ผมเองก็ขับรถไป ติดตามสังเกตดูแล้วนะครับก็เริ่มมีปักป้าย
เป็นยังไงครับ ก็มีป้ายบอกเลยใช่ไหมครับ
เริ่มมีปักป้ายขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเป็นระยะระยะไป
ครับ
ก็ทำให้ผมเองทดลองขับดูตามป้ายนะครับ
อืม
ก็พบว่าก็มีความสะดวกนะครับ
อืม
ชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ